โอเค สวัสดีครับนักเรียนใน EP นี้เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะลูก การนำเสนอข้อมูลด้วยซอฟต์แวร์ การนำเสนอข้อมูลด้วยซอฟต์แวร์ นักเรียนเข้าใจซอฟต์แวร์ไหมลูก ซอฟต์แวร์ก็คือส่วนประกอบที่เราไม่สามารถใช้มือแตะต้องได้นั่นเอง มันก็คือเป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง แบบนี้คือซอฟต์แวร์เนาะ เรามาดูก่อนนักเรียน เรามาดูก่อน ว่าความหมายของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็หมายความว่า ชุดอะไรลูก ซอฟต์แวร์หมายความว่า ชุดคำสั่งที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะลูก เป็นซอฟต์แวร์ระบบ และอีกประเภทหนึ่งคือซอฟต์แวร์ประยุกต์ เรามาดูซอฟต์แวร์ระบบก่อนลูก ใน EP นี้เรามาดูซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบคืออะไร ซอฟต์แวร์ระบบเป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ระบบนักเรียนลูก นักเรียน ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ระบบ เราก็จะไม่สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ เข้าใจไหมลูก ซอฟต์แวร์ระบบมันก็จะแบ่งออกเป็นอีกเป็น Mac OS Windows Linux แต่ส่วนมากเรานิยมใช้ Windows เรามาดู Mac ก่อน Mac OS คืออะไร เอาง่ายๆนักเรียน นักเรียนรู้เคยได้ยินคำว่า Android ไหมลูก Android เป็นชื่อเรียกของซอฟต์แวร์ระบบ Android iOS Windows Windows 7 Windows 8 Windows 10แบบนี้เป็นซอฟต์แวร์ระบบนะลูก ต่อมาเรามาทำความรู้จักของ Mac OS Mac OS เราจะเห็นได้ที่ไหน ในคอมพิวเตอร์หรือใน MacBook ของ Apple นั่นเองเนาะ ดังนั้นหมายความว่า เป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องคอมพิวเตอร์เลย หรือเครื่อง Mac ทุกเครื่อง สร้างขึ้นเพื่อโทษทีลูก สร้างขึ้นบนพื้นฐานของระบบปฏิบัติสร้างขึ้นบนพื้นฐานของระบบปฏิบัติการ Unix มีหน้าที่เป็นตัวกลางที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับซอฟต์แวร์ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น ระบบปฏิบัติการที่เน้นการทำงานในด้านการออกแบบและกราฟิกนั่นเอง ต่อมานักเรียน ต่อมาเป็น Windows Windows คืออะไร Windows เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดย Microsoft ซึ่งผู้ใช้สามารถสั่งงานได้จากเมาส์มากขึ้น สามารถทำงานได้หลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งจะเน้นการทำงานด้านกราฟิก และการทำงานในรูปแบบต่างๆ ซึ่งได้รับความนิยมในปัจจุบัน ในห้องคอมพิวเตอร์นักเรียนเป็นระบบปฏิบัติการ Windows 10 ทั้งหมดเลยในห้องคอมพิวเตอร์นักเรียนสังเกตไหมลูกเราจะใช้เมาส์ในการสั่งการ เวลาเราจะเข้าอินเทอร์เน็ต เข้าโปรแกรม Word เข้าโปรแกรม Paint หลาย ๆ อย่างเนาะเราก็ใช้เมาส์ในการสั่งงาน ต่อมาเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ลูก ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นักเรียนคืออะไร ก็คือแอปพลิเคชันของซอฟต์แวร์ แอปพลิเคชันต่างๆ เลยนักเรียนเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์หมดเลยเนาะ อย่างเช่นนักเรียน เรามาดูซอฟต์แวร์ประยุกต์ โทษทีลูก มันจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ทำงาน และใช้เพื่อประโยชน์ต่างๆ เช่น 1. ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมันก็จะแบ่งเป็นย่อยๆ อีกมีเยอะแยะมากมายลูก ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็จะเป็นซอฟต์แวร์ประมวลคำเช่น Microsoft Word รู้จักนะที่เราใช้พิมพ์อะไรลูก พิมพ์งานอย่างเช่น เวลาคุณครูให้นักเรียนส่งงานครูเป็นใบงาน นักเรียนก็ใช้ซอฟต์แวร์โทษทีลูก เป็น Microsoft Word แต่ถ้านำเสนองานก็เป็น Microsoft PowerPoint แต่ถ้าทำตารางคิดราคาสินค้าก็เป็นซอฟต์แวร์อะไรลูก จะเป็น Microsoft Excel นั่นเองเนาะนี่ไงลูก ในการทำงานนี่ใช้ Excel ในฐานข้อมูลใช้ Database แต่อันนี้เนาะเลยไม่ได้เรียนเนาะส่วนซอฟต์แวร์การนำเสนอข้อมูลก็เป็น PowerPoint ส่วนการสื่อสารเช่น Facebook Line แบบนี้เป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปแล้วลูกเนาะต่อมาซอฟต์แวร์ด้านกราฟิก ซอฟต์แวร์ด้านกราฟิกก็เช่น PageMaking หรือ Photoshop สิ่งที่เราจะได้ยินติดหูคือ Photoshop เนาะ Photoshop อาจจะได้เห็นคุณครูคุยกับรุ่นพี่เนาะ เช่นโปรแกรมกราฟิกก็เช่นการตกแต่งรูปภาพนั่นเองนักเรียน เนี่ย Photoshop เป็นเกี่ยวกับกราฟิก การออกแบบภาพ มันจะเป็นขั้นสูงกับโปรแกรม Paint นะลูก อ่ะสำหรับใน EP นี้นะลูก เราจะได้รู้จักซอฟต์แวร์ 2 ประเภท คือซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ ถ้าเราไม่มีซอฟต์แวร์ระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะไม่สามารถทำงานได้เนาะโทษทีลูกปึ๊บโอเคสำหรับใน EP นี้นักเรียนสำหรับใน EP นี้ คุณครูให้นักเรียนทำให้นักเรียนหาความหมายของซอฟต์แวร์ระบบ ให้นักเรียนหาความหมายของซอฟต์แวร์ระบบ เวลานักเรียนทำนักเรียนสมมตินี่เป็น A4 นะลูกปึ๊บอย่าลืมเขียนชื่อเนาะเขียนเลยข้างบนว่าซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์แบ่งออกเป็น 2 อย่างนะลูก ซอฟต์แวร์มันก็เป็น 2 ประเภท ซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ ให้หาความหมายมากยิ่งขึ้นโดยใช้ Search Engine เนาะนักเรียน เพราะนี้เป็นแค่พื้นฐาน มันมีความหมายที่เยอะ โอเคนะลูก 20 คะแนน พร้อมระบายสีให้สวยงาม โอเคลูก อย่าลืมทำงานเนาะสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ